ปลาขาวโดดเยอะมากครับเพียบเลยครับปลากดก็เข้าฮะ อันนี้ที่ กลางเมืองของโคราชนะครับกลางเมือง ฝายก็ปล่อยน้ำน้ำไหลออกแล้ว ปลากดก็เข้าดีดี เราก็นั่งกันอยู่สามคนนะครับ วัดเบ็ดกันอยู่ครับเดี๋ยวเขาวัดเดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็อะไรสักอย่างนะ ได้ปลา ประมาณคนละหม้อแล้ว